ถ้ากินที่ฝางนี่มันเป็นหน้าที่นะ
ไม่
ต้องมากินที่นี่
ต้องกินที่นี่
ครับผม
เดี๋ยวเอาที่นี่ไปกินที่นู่น แล้วถึงแล้ว มัสแตง อ่ะ ดีนะ นะครับ วันนี้กินแต่เกาเหลา น้อง อันนี้ อันไหนพิเศษนี่เหรอ มันก็
อันนี้เป็นเนื้อเจ้า
แล้วเนี่ย อ๋อ หมูตุ๋นเนาะ โอเค ไอ้นึกว่าจานนี้อย่าได้นักกว่า วันนี้จะพาไอ้ฮอดมากินสับปะรดนะครับ อ้ายเปิ้นอยู่พอดี <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อย ก้อยคนสวย
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผม มาแล้วไม่ได้กิน
เจ้าใดนี่ไอ้ขวัญ
ฮะ
เจ้าใดนี่ไอ้ขวัญ เจ้าโลกมามากำกล้องนี่
โอ้ หานางเอกนะคนเดียวเนี่ย <laughs> คลิปมันมีลงแล้วนะ
อีล่าข้าวแหม 20 กว่าวันได้อดเอา
เออ อีล่ากะ เอาอีปี้ก่อน ปี้มีหยังนำเสนอสับปะรด
อีปี้บ่นำเสนอ อีปี้จะปอกมัน
<laughs> ปอก ปอกอะหยังก็ เป้า เป้า ไอ้กินได้ ช่วงนี้ความดันขึ้น
ฮะ
แอลกอฮอล์อย่างกินบ่ได้ กินสับปะรดน่ะได้อยู่ บ่าเดี่ยวนี้หมอห้าม ห้ามหายเลยว่ะ <laughs> ห้ามหายเลย
นี่เราเดี๋ยวไปปะปุ้น ปะเพ่
เออ
ตลอด
แอลธรรมดากะ เออ ไอ้ออด ไอ้ออดจะกินน้ำเปล่าก่อ สับปะรดเอาสามถุง 100 อะเนาะ ถ้าเป็นน้ำมีก่อ น้ำสับปะรดมีก่อ
ขายสามถุง 50
เออ สามถุง 50 สามถุง 100
หนูจะบอกยังไง
หันคนงามแล้วมันได้นะ ใจสู้ ใจป้ำ เออ อันนี้ธรรมดา อันนี้ป้อก๊าขาย เปิ้นฮ้องขายเนื้องัว สด สดสะอาด เมืองฝาง
นี่มาอุดหนุน
อุดหนุนนะ แม่ก๊าสับปะรด
นางแล
นางแล ภูแล
ภูแลเนาะ
ภูแลก็มี นางแลก็มี
นางแล
อ่ะ มาแล้ว
ครับผม แหม อันนี้นะ
มันได้มาเมินละ
ต้องผมมีตัวแล้วผมไปอยู่เชียงรายแล้วครับมาโอนรถโอนหนุนแบบ
อันนี้เปิดมาส่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
คนงานของส่วนตัวเลย
อันนี้นี่ของข้างไอ้เขาค่ะ
แล้วเมื่อมีแล้วครับ
อ๋อของเขานี่บัตตันเนาะ
ของเขานี่ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วบ่พอเปิดห้องบ่พอ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แต่ว่าจะ ไปแบบกินนี่เลย
กินในรถตัวครับมันมีเป็นถุงอยู่ละ
อ๋อ
อร่อยอร่อยแต่อยากให้กินน้ำตัวน้ำสับปะรดถ้ามีอ่ะ มันกินแล้วจืดดีครับ
ครับ
จริงจริงเนี่ยสับปะรดเนี่ยถ้าซื้อไปเป็นลูกนี่นะ
ครับผม
แล้วเอาไปมักกับเนื้องัวนุ่ม มันนุ่มลุงเด่นเขามักมาแล้วนุ่มห่อฟอยล์ก็ได้เอาลองบอกก็ได้
ครับ
มันเจอลองซื้อไปเป็นเนี่ยสักกิโล2 กิโลนะ เอาซอยๆน้อยๆแล้วเอามักกับเนื้อแล้วก็เอา มาทำอาหารนะนุ่ม
อืม
ครับ แกนให้มันต้องขวางเนอะ <laughs> อย่างเงี้ยนะวะ
ก็กินอยู่
กินดู หวานกรอบอร่อย
มาคณะหลังคณะจะได้ใส่อันนี้เลยไอ้ได้ใส่ข้าย่างอย่างเดียว
แนวสดๆมะเขือนัด แม่นมันได้ใส่ แต่พ่นได้
ได้ค่ะ โอ้
<laughs> มันเล่นได้เล่นได้
ถ้าข้าผลนะต้องข้ามมอนดอยว่าอะไรเนี่ยหลายมอนดอยเลยเนี่ย
เออ ปวดแข้งปวดขามันบ่
แม่เดียวนี่ตั้งสอนไอ้ขอทันสมัยแล้วใจโดน
อ๋อมันมีโดรนเนาะ โดรนบิน
มีแต่เฮาเนี่ยบ้านนอก มีแต่หนูเนี่ย
โอ้ เอาบินพ่นยาก็ได้เอาเก็บก็ได้เหรอ ห้อยดึงตะกร้ามาจากที่สูงลงมาอีกก็ได้นะ เก็บบ่ต้องมานั่งเป๊ะหลังยังตัวแล้ว
เจ้า
ถ้าบอกว่าตัวซื้อรถ ATV แหกกันใส่พ่วงเนี่ยใส่แล้วก็ขี่ลงมาเอา อันนี้เก็บสับปะรดเองนะเนี่ย
โอ้
นี่เอง
เป็นคนเดียวเลยครับ
ง่ายคนเดียว
อืม นี่กินง่ายนะ
ลองจิ้มนะครับ
อันนี้เป็นภูแลค่ะอันนี้นี่เป็นนางแล
อันที่มันอร่อยอร่อยนะ
อันนี้นี่นางแลเอามาใหม่บอกหัวมันจะติดเปรี้ยวนิดนึงก่อนเพราะว่าปกติแล้วนางแลนี่จะต้องเอามาไว้ให้มันลืมต้นก่อน
ดูแลแล้ว ดูแลนางแลต่างกันนะครับ
ครับ
นางแลนี่มันจะหวานฉ่ำค่ะไอ้แต่ภูแลจะหวานกรอบ
อืม
แต่อันนี้ยังแบบถึงฤดูของมันแต่เตือนนางแลอ่ะฤดูของมันแต่จะชนเดือนมีนาเมษา
มองหวานหวานกรอบหวานฉ่ำนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม อืม มาครับนะครับตอนนี้ป้าออดเหมาสับปะรดเสร็จแล้ว เจอแม่ค้าสาวสวย <laughs> นางแลนะโอ้ย พอบอกจอนบุญทุ่มเข้าเฟรมหน่อยเข้าเฟรมหน่อย
ครับผม
ไหนลองจิ้มไหมลองจิ้มน้ำก่อน มากินเนี่ยครับ
นี่แหละครับผม
นี่นะครับมา
ผมนี่ผมต้องใจร้อนละ
หกสับปะรดกันเนาะ นี่เลย นี่ผมก็กินกันนะ ลองชิมดู เดี๋ยวให้น้องก้อย เอาข้าวที่มันหวานๆนะครับ ลูกชิ้นก่อน นะ
ถ้ากินที่ฝางเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ
ไม่
ต้องมากินที่นี่
ต้องกินที่นี่
ครับผม
เดี๋ยวเอาที่นี่ไปที่วุ่น แล้วก็เดี๋ยวรอน้องสาวมาอีกประมาณ1 อาทิตย์นะครับเนาะ เดี๋ยวรอน้องส้มมา
ถ้าจะให้เราต้องไปรอค่ะนะช่วงเดือนมีนาเมษาแบบนี้ค่ะหน้าแรก
มันแน่เดี๋ยววันหลังนี่อาจจะเหมาไว้ขายช่วงหน้าฮ้อนก็ได้
หน้าแรกมันน่าจำขนาด
นี่
เออ
นี่เขาบอกครับ น้ำตาลเหรอ
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะใส่น้ำผึ้งใส่น้ำตาล
โอ้ สมุนไพรแล้วฮะ อันนี้ขายขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดละ 20 บาทค่ะ
แพง
แนะนำนะครับ แนะนำเนาะ ต้องมาลองนะครับ
ลอง เจอแล้วครับ
ตรงไหน ข้างหน้าเหรอ หน้าทวียนต์เหรอ
ทวียนต์ ยูเทิร์นแรกของไอ้นี่ครับ จากป้อมตำรวจมา
โอ้
ยูเทิร์นแรกเลย
ต้องลองละ ต้องมาลองครับผม
ติดใจเลย
ติดใจเลย ต้องมาลอง เหมือนกับ
ฮะ
เหมือนกับคนต่างจังหวัดอะ ไอ้ที่ต้องไปลองนะ
อันวันหลังเอาเหมาอันสับปะรดไปแอมขายครับ จิ้นงัวบ่ เนาะ ไหนๆ ตัวก็ขายสี่แยก 5 โลพอดีอะ ลวดไปขายนักท่องเที่ยวอะ
โอ้ ได้ครับ ได้ครับ
เนาะ หน้าร้อนเนี่ย ขายได้นะ หรือว่าก็ซอกคนมาขายอะ ซอกคนขายจ่วยอะเนาะ ขายตัวขายสับปะรดเอาไปเลย กำไรอะ แม่น ให้ขายจิ้น เออ
แม่นครับ
ต้องหาละ ต้องหาละ
ความคิดที่ดีมากเลย
เนาะ ช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากินเนี่ย อันนี้จ่ายกันเฉพาะอันนี้ก่อน
โอ้
200 กะ ของไอ้ออด 11 โลลูก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับป๋าออด วันนี้ป๋าออดจะพามาที่ครัวป่าไผ่นะครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้เราขับเลยไปนิดนึง อยู่ตรงนี้เอง สังเกตบ้านสามเหลี่ยมนี่นะครับ บ้านสามเหลี่ยม หาง่ายนะ หาง่าย บ่ยาก เออ ไม่รู้วันนี้จะเจอพ่อ หรือเจอ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จอดนี่เลยครับ ที่หน้า นี่นะครับ
เส้นปักครัวป่าไผ่
ครับ
ข้าง
โอ้ วันนี้มากินทั้งสาขาฝางและสาขาเชียงราย มาครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว มัสแตง อ่ะ ดีนะ เมียงามใค่ได้กะ ใผก็ใค่ได้หมด เมียงามอะ เมียงามแต่เป๋าตังค์ต้องหนักนะ เมียงามน้ำใจ๋ดีดีกว่านะ ใช่ สวัสดีครับ ไอ้แสนก็ป้อไปฝางแล้วก่ะ อ๋อ สวนกั๋นตลอดเลย ตั๋วมันซื้อได้ไปฝาง ทำบุญ ทำบุญตี้วัดตาตอน ครับ เป๋นหยังเฮามานี่ มาผ่ออย่างงามๆ <laughs> ได้นะ ครับผม พอเย็นดีได้ อ๋อ เนี่ย ป้อปลูกมะเขือนัดไว้ สับปะรดนะ อ่ะ ไปเอาสั่งเลย <laughs> อะไรดู
ตุ๋น หมูตุ๋น
จะมี
แค่ได้หมูตุ๋น
พิเศษธรรมดาดีค่ะ
มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวกะ เป๋นกะเพราอย่างนี้ก็
กะเพราบ่มี
อ๋อ มี นี่นะฮะ เอาขอหมูตุ๋น เอาเกาเหลาข้าวเปล่า เกาเหลาหมูตุ๋น เจ้า ข้าวเปล่า เบ็ดขาดกั๋น เปิ้นเอาหมวกมัน
นี่ว่าไงฮะ
เส้นธรรมดาเจ้า
สิ
เส้น เอา
เกาเหลา
อ๋อ เกาเหลา ข้าวเปล่าด้วยกัน
ครับผม
ค่ะ น้ำดื่มเอาไปไหน
ผมได้น้ำเปล่า
ยังค่ะ
ขวด
แคบถั่วหนังปองก็
ไอ้แค่ลองหนังปองปอหน้า วันนั้นปอหน้าไปหาลุงเด่น บ่ตันได้ถอดสักกำ หนังปองตี้ทอดแล้วนะ ครับ บ่ใจ้หนังปองทอด <laughs> เออ เดี๋ยวนะ ถ้าเป๋นหนังปองตี้บ่ได้ทอดนี่ ขายเต้าใดก่อ
มันจะมีเป๋นถุงก็เป๋นถุง
เออ ขายเต้าใดก่อ ครับ ครับ เต้าใด จะได้บอกในคลิปนี้เลย 150 บาท ถุงละ 150 บาทเนาะ ทอดเองเนาะ หรือปุ๊เนาะ
เป๋นหนังหมัก
หนังหมักเลยนะ ครับ เดี๋ยวไอ้ก็อุดหนุนถุงเนาะ ครับ ครับ นี่นะครับ วันนี้กินแต่เกาเหลา น้อง อันนี้ อันไหนพิเศษนี่เหรอ มันก็ ตอนนี้เหรอ อ๋อ หมูตุ๋นเนาะ โอเค ไอ้นึกว่าจานนี้จะได้นักกว่า <laughs> เล่นเนาะ แซวเล่นๆ ตอนนี้ช่วงนี้หมอห้ามกินแอลกอฮอล์นะฮะ ก็เลยต้องแบบนี้ก่อน อันนี้เป็นหนังพอง หนังพองที่พ่อแนะเอาไปฝากลุงเด่นวันนั้น เดี๋ยวผมลองชิมจริงๆ แล้วสั่งน้องไว้หนึ่งถุงนะ หนังพองสูตรอีกาเหมาะขนาด คุณโอเคนะเนี่ย หลายอยู่ น้ำหลาย เดี๋ยวนะ ฮะ มา ลุย อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นหมู เดี๋ยวขอลองนี่ ครับ ดึงออกแปะ เลย กินน้ำดำเนาะ เดี๋ยวก็กินน้ำเขียวเนาะ น้อยๆ เนาะ
มา ทุกคนผมจะมาว่าทุกวันผมให้ไปเลย
ครับผม
ผมว่าปฏิเสธนะ
แม่น
เออ มันไม่ใช่ หมดละ ถ่ายอยู่แล้ว
ถ่ายอยู่ครับ นี่ไง หนังปอง ลองชิมนี่ก่อน หนังปองสูตรพิเศษ สูตรลุงนะ ครัวป่าไผ่
นี่นะ แม่งเนาะ นี่ครัวป่าไผ่
เพราะว่าเขาก็มีอันหนังงัวขายก่อ
มีครับ
มีเนาะ
แต่ว่า
มีคนฮับซื้ออยู่แล้ว
คนฮับซื้ออยู่
เปิ้นก็ว่าทำหนังปองนะก็ นาทารามก่อ เจ้านาทารามก่อ ที่มาฮับซื้อ
นั่นกัดไม่ใช่ควาย
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คนไปใหญ่หน่อย
คราวนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวนี้ถ้าจะอยากรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยต้องชิมตอนไม่ได้ปรุงนะครับ ก็ต้องขออภัยเสียงพากย์ด้วยนะครับ พอดีผมไม่ค่อยสบาย ชิมไปแต่ไม่บ่นไปนะครับ เดี๋ยวต้องรอพี่ออสมาก่อน เพราะว่าผมกับพี่ออสเดินทางมาโอนรถนะครับ ก็เลยแวะชิมอาหารที่ครัวป่าไผ่นะครับผม ครัวป่าไผ่จะมีอีกสาขาที่สาขาฝางนะครับ เดี๋ยว EP หน้า หรือ EP หลังเดี๋ยวผมจะไปสำรวจให้ดูนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ยาวเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ ตอนนี้ผมกับพี่ออสก็มาเรื่อยๆ เดี๋ยวนัดกันว่าขากลับก็คงจะแวะที่ร้านละไมนะ เพราะว่าทีแรกว่าจะแวะ ทานตอนเย็นแถวเชียงราย แต่ว่า รถยนต์ที่เอามา ไฟไม่ค่อยสว่างนะครับ ตอนกลางคืน อันตราย ก็เลยว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน ไปหากินใกล้ๆ นะฮะ มาถึงก็ยกซดนะครับ อร่อยสมชื่อครับผม ถึงว่าตอนนี้ผมมาก็ประมาณบ่าย 2 3 โมงก็มีลูกค้าอยู่นะครับ แต่ช่วงเที่ยงนี่เต็มหมดเลยนะครับ โต๊ะไม่ว่างเลยนะฮะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ปกตินะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะสั่งพิเศษไม่พิเศษนะ กินกันไปครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะขอตัวทำธุระก่อนนะครับ เดี๋ยวสงสัยต้องซื้อหนังพองจากพ่อไปสักซองสองซองนะครับ เอาไปชิมที่บ้าน
ครับ มานี่เลยกันครับ อุดหนุนเนาะ เดี๋ยวว่ามาบ่ถึง
เดี๋ยวผมเอาไปลงเพจคนเมืองฝางเลย
ได้
คนฝางมาเชียงรายนะ
มาอยู่ฝางเหมือนกัน แต่มาซื้อไปเชียงราย นี่นะครับพ่อนะ มาซื้ออุดหนุนแล้วนะครับ วันหลังมาแอ่วหาผมพ่อง <laughs> จะปาไปโฮมสเตย์ก๋างนา แล้วพ่อน้าไปทำโฮมสเตย์ไง
อ๋อ
ไปทำอาหารกิ๋นก๋างต้ง
อ๋อ
คิดตังค์แล้วครับ ถ้าบ่คิดก็ยินดีครับ <laughs> อ่ะ เต้าใดครับ
ญาติทวนออเดอร์นะค่ะ
ครับ
มีเกาเหลาหมูเจ้า เกาเหลาเนื้อค่ะ ข้าวสวยสอง น้ำเปล่าหนึ่ง แล้วก็โค้กหนึ่งนะเจ้า ฟองบัวค่ะ
ครับ
แล้วก็มีหนังหมักหนึ่งถุงเนาะค่ะ
สอง
อ๋อ สองค่ะ ขอโทษค่ะ ครับ เป็น 10 บาทเจ้า
ครับผม ได้เลยครับ เดี๋ยวให้เฮียเขาออก ป๋า สแกนหรือว่าจ่ายสดเลย จ่ายสดก็ได้อะ อ๋อ <laughs> จ่ายตังค์ โอ้โห เมาผ่อนี่นะ สด ว่ากำลังทานนี่นะ เออ สด เออ
เมื่อเนาะ
เมื่อละ เมื่อละ เมาผ่อยูทูบเมาคลิปเนี่ย เนี่ยเป็นไอ้ออดพาเพลินมันเนี่ย
เดี๋ยว ออดละเมอ
เออ ละเมอ เดี๋ยวพาไป เมื่อเมย เดี๋ยวพาไปละไม เมื่อเมย เดี๋ยวพาไปละไม เมื่อแน่
ละไม ละไมนี่ที่
มีของดีอันอย่าง
มีตังใดนะมันดี
เออ ครับ เดี๋ยวปาไป เนาะ เฮาไป ต๋อนปาไปเนี่ย เฮาจะบ่ได้ถ่ายยูทูบ มันเป็นที่ลับนะครับ
เป็นที่ลับครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ครับ เมื่อกี้ก็ไลน์มาหานะ ขอบคุณครับผม ครับ ผมคำนกแสนด้วยครับ ครับ